แต่อีกคนนึงคนนี้เขาพร้อมเลยฮะเขาบอกเขาพร้อมเลยจะล้มรัฐบาล พร้อมมากเลยคุณยุทธพงศ์จรัสเสถียรสสมหาสารคามพรรคเพื่อไทยแล้วก็เป็นรองหัวหน้าพรรคด้วยวันนี้เขาก็แถลงข่าวนะครับในการเตรียมความพร้อมก่อนศึกซักฟอกตามมาตรา 151 คุณยุทธพงศ์บอกว่านี่ เรื่องการเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจนี่นะฮะพรรคเพื่อไทยในฐานะพรรคฝ่ายค้านมีความพร้อมในการที่จะเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจนะเพราะเหตุผลที่ว่าพลเอกประยุทธ์เนี่ยอยู่มา8ปีแล้ว อยู่มา8ปีวันนี้เนี่ยถ้าไปถามประชาชนเนี่ยไม่มีใครเอาแล้ว ไม่มีใครเอาแล้ว คนสาปแช่งคนไล่กันทั้งบ้านทั้งเมืองเศรษฐกิจพังบริหารไม่ได้ นะคุณโจ้แกบอกอย่างนี้บอกโอ้ยไปถามได้เลยเนี่ยใครเอาบ้างไม่มีใครเอาแล้วนะครับอ่ะไปฟังเสียงบางช่วงบางตอนจากสสยุทธพงศ์ครับ
คุณในฐานะรัฐมนตรีกลาโหมเจอผมแน่ในการอภิปรายไม่ไว้วางใจ ผมไม่ไปอภิปรายคุณหน้าสภาหรอก ผมอภิปรายคุณในสภาพวกผมสสสอบได้ไม่สสสอบตกบอกคุณประยุทธ์เลย แล้วคุณอย่ามาร้องเหมือนเมื่อคราวที่แล้วนะ คราวที่แล้วเนี่ยผมอภิปรายจำได้ไหม เรื่องรถไฟฟ้าสายสีเขียวอ่ะคุณประยุทธ์บอกว่า ทำไมอภิปรายแกแรงจัง นะครับ ทำไมบอกว่าผมเป็นนักเลงโตข้างถนนเหรอนะครับจำได้ไหม คุณประยุทธ์เนี่ยร้องกลางสภาเลย ก็เขามาไล่คุณเนี่ยใครจะไปสุภาพนอบน้อมคุณ คราวที่แล้วเนี่ยอภิปราย152มันไม่ได้ลงมติ เปิดสภาเที่ยวนี้เนี่ย151เนี่ยลงมติ และตอนนี้เนี่ยทราบมาว่าพวกกลุ่ม16พรรคเล็กต่างๆเนี่ยเขาบอกว่าเขาไม่ว่าเขาเป็นหมูในอวยคุณนะเขาบอกเขาต้องฟังข้อมูลก่อน และบอกเลยว่าข้อมูลฝ่ายค้านเนี่ยเปิดเที่ยวนี้เนี่ย ผมไม่เชื่อว่าพวกนี้จะยกมือให้คุณประยุทธ์
โอ้นี่ดุเดือดตามสไตล์คุณโจ้นะฮะบอกว่านี่เดี๋ยว จัดหนักแน่รอบนี้ข้อมูลพร้อมเลยนะข้อมูลพร้อมเลยแล้วก็บอกเนี่ยเรื่องเรือดำน้ำเนี่ยเดี๋ยวอภิปรายเจอกันแน่นอน นะเจอกันแน่นอนเนี่ยแกบอกว่าอะไรเนี่ย ขณะเดียวกันคุณซื้อเรือดำน้ำแบบรัฐต่อรัฐแต่ว่าเรือดำน้ำที่จีนขายให้ไทยเนี่ยไม่มีเครื่องยนต์นะแล้วจะรู้กันว่าประธานาธิบดีสีจิ้นผิงของจีนจะเอาหน้าไปไว้ที่ไหนนะแล้วบอกนี่หนังแค่หนังตัวอย่างเดี๋ยวเจอกันในสภาน็อกอยู่แล้วเมื่อสักครู่แกก็พูดไปแล้วเติมไปแล้วไง เนี่ยแล้วทิ้งท้ายเมื่อสักครู่แกบอกอะไรฝากไปถึงสสพรรคเล็กบอกฟังข้อมูลฝ่ายค้านแล้วคุณยกมือต่อให้พลเอกประยุทธ์ไม่ได้หรอก นะยกมือไม่ได้หรอกแสดงว่าคุณโจ้เนี่ยจะมั่นใจข้อมูลแกมากนะ ที่แกจะเตรียมอภิปรายไว้นี่นะฮะ นี่ก็เป็นมุมหนึ่งนะเรื่องของศึกซักฟอกเพื่อไทยเขาพร้อมแล้วนะฮะคุณโจ้แกว่าอย่างนี้นะ ส่วนอีกความเห็นหนึ่งวันนี้นะครับเป็นความเห็นจากคุณอดุลเขียวบริบูรณ์ถ้าใครที่ติดตามการเมืองก่อนนี้ก็จะคุ้นหน้าค่าตานะครับประธานคณะกรรมการญาติวีรชนพฤษภา 35 คุณอดุลแกออกมาให้ความเห็นถึงสถานการณ์ทางการเมืองและเสนอแนวทางซึ่งไอแนวทางเนี่ยมันน่าสนใจ คุณอดุลแกบอกว่าตอนนี้การเมืองไทยมันถึงเวลาแล้วต้องเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญนะครับเนื่องจากว่าผู้นำรัฐบาลเนี่ยไร้สภาพ นะไร้สภาพการนำวิกฤตรอบด้านเลยถ้าปล่อยแบบนี้ประเทศยิ่งถอยหลังก็เลยขอเสนอแนวทางคือแกเสนอมา4แต่ผมว่าน่าสนใจเนี่ยมีอยู่2ข้อใหญ่ๆที่จะเอามาให้ท่านผู้ชมฟังแกบอกว่าข้อหนึ่งคือ พลเอกประยุทธ์หมดสภาพความเป็นผู้นำประเทศไปแล้ว นะหมดสภาพแล้วเพราะอยู่ในอำนาจมา8ปีมีแต่ทำให้ประเทศเนี่ยถอยหลังแทบทุกด้านเลยเศรษฐกิจพังประชาชนทุกข์ยากปัญหาสลากกินแบ่งก็มีปัญหาแบบสลากกินแบ่งแพงนั้นโควิดก็แก้ไม่ได้นะครับสร้างความแตกแยกสังคมร้าวลึกแกบอกว่ามีปัญหาทุกด้าน ข้อ2คือ แกบอกอย่างนี้บอกว่า พลเอกประวิตรเนี่ยนะฮะพี่ป้อมเนี่ยลุงป้อมเนี่ยนะพี่ใหญ่ของพี่น้อง3ปอเนี่ยเป็นผู้ผลักดันให้พลเอกประยุทธ์เนี่ยเป็นนายกรัฐมนตรี ก็รับทราบดีว่าพลเอกประยุทธ์เนี่ยบริหารบ้านเมืองล้มเหลว นะ หากปล่อยให้พลเอกประยุทธ์เป็นนายกอีกต่อไปบ้านเมืองเนี่ยจะเกิดความเสียหายเกินกว่าที่จะเยียวยาได้ นะและในสภาพปัจจุบันเนี่ยนะฮะไม่มีบุคคลใดที่จะนำพาให้เกิดความเปลี่ยนแปลง ทางการเมืองในระบบรัฐสภาได้ มีแต่ลุงป้อมเท่านั้น มีแต่ลุงป้อมเท่านั้นที่เป็นบุคคลมากด้วยบารมี ที่จะทำให้พลเอกประยุทธ์ลงจากอำนาจได้ และหากลุงป้อมเนี่ยเป็นนายกเองน้องตู่ ก็หมดกังวลใจว่าจะไม่มีใครมาตามเช็คบิล แต่ถ้าลุงป้อมไม่กล้าเป็นนายกแทนน้องตู่ ก็คงต้องรับผลกรรม ที่น้องตู่ทำไว้กับบ้านเมืองทุกประการ นี่คือข้อเสนอจากคุณอดุลบอกก็นี่แหละฮะคือพลเอกประยุทธ์พลเอกประวิตรเป็นคนดัน นะเป็นคนไม่รู้เอามือดันหรือใช้เท้าดัน ให้น้องตู่นะให้พลเอกประยุทธ์ขึ้นมาเป็นนายกเพราะฉะนั้นคุณอดุลก็เลยเสนอว่ายังไงยังไงด้วยความเป็นน้อง ก็ต้องเกรงใจพี่ เพราะฉะนั้นพี่ในฐานะคนที่เอาเข้ามาเนี่ยก็ต้องเป็นคนเอาออกไปด้วย เพราะยังไงน้องต้องเกรงใจพี่นะให้พี่มาเป็นนายกขัดตาทัพก่อน เพื่อเอาพลเอกประยุทธ์ออกไปเพราะว่า ถ้าด้วยความที่เป็นแบบนี้พลเอกประยุทธ์แกอาจจะกลัวคนไปตามเช็คบิลเยอะ เอาบิ๊กป้อมมาก่อนเอาพลเอกประวิตรมาก่อนนะแล้วค่อยว่ากันต่อแต่ถ้าไม่เปลี่ยนอะไรเลยคุณอดุลบอกนี่หนักเพราะว่าจะพังกันทั้งหมดก็รับกรรมไปละกัน นี่ก็เป็นข้อเสนอนะฮะอีกข้อหนึ่งนะลุงป้อมเป็นนายกดีไหมนะเปิดทางให้ น้องตู่ลงจากตำแหน่ง โอ้โหและเป็นความเห็นที่มาเกิดช่วงนี้ด้วยเนี่ยผมว่า นะพลเอกประยุทธ์แกก็หนาวหนาวร้อนๆเหมือนกันนะเจอแบบนี้คือช่วงนี้ด้วยความที่กระแสข่าวมันเยอะไงใช่ไหมว่าเดี๋ยวจะนายกสำรอง เดี๋ยวจะบินไปพบคนนู้นมีซุปเปอร์ดีลตรงนั้น นะไหนจะพรรคอื่นๆไหนจะนู่นนี่นั่นพรรคอะไรคือมัน เป็นเหตุให้ผมว่าถ้าผมเป็นตัวพลเอกประยุทธ์เนี่ยผมก็เครียดเหมือนกันนะ คือกระแสข่าวลือ มันเกิดขึ้นรอบตัวหมดเลยอะนะท่ามกลางกระแสข่าวที่เกิดมาจากพลเอกประวิตรมาจากพี่เนี่ยนะมาจากพี่ป้อมเนี่ยทั้งเรื่องนายกสำรองเนี่ยแกก็เป็นคนพูด นะพลเอกประวิตรก็เป็นคนพูด นะครับเพราะฉะนั้น มันก็น่าสนใจนะครับว่า จะเป็นอย่างไรกับข้อเสนอของคุณอดุล นะที่แกพูดมาแบบนี้ ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube Matichon TV เพียงแค่สแกน QR Code ได้เลยครับ